สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นโดรน FPV Racing นะครับ ตัวนี้โดรนรหัสรุ่น เอส หนึ่งห้าหก นะครับ เป็นโดรน brushless ทรง Racing นะครับ ก็จะมีหน้าจอมาให้ที่ตัววิทยุเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มีระบบขึ้นลง auto นะครับ ล็อกความสูงบินกลับอัตโนมัตินะครับ กล้องสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เก้าสิบ องศานะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแนว Racing นิดนึงนะครับอ่าก็จะมีสีส้มกับสีดำ วันนี้มารีวิวเป็นสีดำนะครับอ่าโอเค ขอวางกับพื้นเลยแล้วกันนี่นะครับ ก็จะมีตัวกาดกันใบมาให้ด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะครับอันนี้จะเป็นตัวโดรน อ่า เอส หนึ่งห้าหก ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพกพาง่ายนะครับ มีกล้องใต้ท้องนะครับ กล้องก็จะเป็นเซ็นเซอร์ล็อกความสูงด้วยนะครับ กล้องข้างหน้านะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ฐานจะมีไฟครับ สวยนะครับผม วางไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ นี่จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ อันนี้ก็จะมีใบพัดสำรองมาให้ สายชาร์จแบต ใบพัดสำรองนะครับ ไขควงแล้วก็ตัว ยู เอส บี card พร้อม Memory Card นะครับ แปดกิก ที่มีมาให้นะครับ ก็ Memory เอาไว้ใส่ที่ตัวรีโมทนะครับที่รีโมทเนี่ยจะใส่ Memory Card ได้เห็นไหมนี่นะครับสายชาร์จก็จะมีทั้งตัวนี้ พี ดี สามารถที่จะเชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็น พี ดี ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี สำหรับชาร์จจอรีโมทแล้วก็ตัวช่องเสียบ Memory Card นะครับ บันทึกภาพนิ่งและวิดีโอได้ที่ปุ่มหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กนะครับ เอาใส่ไป แบตเตอรี่จะมีมาให้หนึ่งก้อนสำหรับชุดนี้นะครับ ก็ตัวนี้ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ แบตเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ซื้อเพิ่มได้นะครับ ก้อนหนึ่งก็ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม นี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ เรื่องกล้องผมอาจจะไม่ได้ให้เห็นภาพอะไรนะ เพราะว่ามันมันสายละ กลางวันแดดมันจ้านะครับ เดี๋ยววางตรงนี้ ก็เปิด ภาพมาแล้วนะครับ ก็ค่อยๆดันนะครับขึ้น นะครับ เสียงมันก็จะดังๆหน่อย เพิ่ม speed ได้ โดรนพวกนี้พยายามเล่นตอนเย็นน่ะดี นะครับ ตอนค่ำๆอย่างเงี้ย คือเราจะต้องสังเกตไฟที่ใต้ท้องเอานะครับ สีแดงจะเป็นด้านท้ายนะครับ สีน้ำเงินจะเป็นด้านหน้า เพราะเรารู้สังเกตลักษณะของตัวลำเนี่ยสี่มุมมันเหมือนกันหมด ถ้าเรามองไม่เห็นไฟเราก็จะหลงทิศได้นะครับ ตีลังกาได้ นะครับดูภาพที่จอ มันจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นเงาสะท้อน แต่ผมบอกได้เลยว่าสีสัน ของภาพนะครับ สวยสดงดงามแน่นอน ที่จออาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ภาพสวย บินดีเสียงก็ นุ่มๆเพราะๆ ลมค่อนข้างแรงนะตอนนี้ เพิ่ม speed หน่อย มาลงนะครับ อ่า สำหรับใครนะครับชื่นชอบนะครับ เอส หนึ่งห้าหก ตัวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ดีและเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับ ก็ ราคาก็ สองพัน นิดๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ